เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะฮะ James Bond ที่รับบทโดย Daniel Craig เนี่ยจะสิ้นสุดกันในที่ภาคนี้นะฮะ No Time to Die นะฮะ ซึ่ง Daniel Craig เนี่ยก็เล่นมา ห้า ภาคแล้วด้วยกันนะฮะ ก็ถึงแก่เวลาที่จะอำลาแล้วมาดูคลิปอำลาของ Daniel Craig ในกองเลยครับ
Um, and a lot of people here worked on five pictures with me, and I know
เนี่ยแกบอกว่า ทำมาละห้าภาคแล้วก็
there's a lot of things said about what I think about these films and all of those whatever, but I've loved every single second
ร่วมงานกับทีมงาน เหล่านี้นะฮะ อือหือ
of these movies, and especially this one, because I've got up every morning and I've had the chance to work
โอ้โห ภาคนี้ Daniel Craig บอ กว่ารักทุกๆ every second ทุกวินาทีเลยนะฮะ
um, with you guys, and that has been one of the greatest honors of my life.
ที่ได้ทำงานในหนังเรื่อง นี้
So.
แล้วก็เชียร์ทุกคนนะฮะ เออ บอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขานะครับ โดยเฉพาะภาคนี้ที่ได้ร่วมงานกับคนมากมายที่อยู่ในกองนะครับ แล้วก็เป็นทีมงานระดับโลกเลยนะฮะ เป็นระดับที่มีความสามารถมากๆนะครับ เขาก็รู้สึกว่าเขาประทับใจมากๆ ในทุกๆ single second เลยทีเดียวนะครับ ก็คือแบบทุกๆวินาทีเลยทีเดียว ก็ใจหายเหมือนกันเนาะที่ต่อจากนี้เราจะไม่ได้เห็น Daniel Craig ในบท James Bond แล้วนะครับ แต่ภาค No Time to Die เนี่ยก็จะเป็นภาคสุดท้ายที่ Daniel Craig จะฝากบทบาท James Bond เอาไว้ แล้วก็ได้ข่าวจากนักวิจารณ์หลายสำนักที่ได้ดูมาก่อนหน้านี้เนี่ย บอกว่าภาคนี้คือโคตรของโคตรดีครับ James Bond ภาคนี้ No Time to Die ต้องไปดูกันในโรงนะฮะ โอเคครับผม แล้วคุณล่ะชอบ Daniel Craig หรือเปล่านะครับ จากที่สมัยก่อนเนี่ยคนเคยด่า Daniel Craig นะฮะตั้งแต่แกรับบท James Bond ตั้งแต่ปี สองพันหก ใช่ไหมฮะ แล้วก็แบบคนก็บอกว่า โอ้โห คนนี้ไม่เหมาะกับ James Bond เลย มีคนวิจงวิจารณ์เยอะมากนะครับ แต่ไปไปมาๆเนี่ย สุดท้ายเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเขาเนี่ยแหละ Daniel Craig คือ James Bond ที่เป็นหนึ่งในเจมส์บอนด์ที่ดีที่สุดจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้ทักษะทางร่างกายต่างๆได้อย่างดุดันไม่เหมือนเจมส์บอนด์คนอื่นๆนะครับ มีเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ ฉะนั้น มาถึงวันนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นเวลาถึง สิบห้า ปีเลยที่ Daniel Craig อยู่กับบทบาทเจมส์บอนด์มากับหนัง ห้า เรื่องนะครับ ก็ถึงว่า ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะอำลากับบทนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดที่ Daniel Craig รู้สึกว่านี่คือเกียรติสูงสุดในอาชีพของเขาด้วยนะครับ ก็เห็นแกน้ำตาคลอเลย เราก็รู้สึกก็ตื้นตันเหมือนกันว่าแบบเออครั้งหนึ่งเราก็เคยว่าว่าแบบโหคนนี้เหรอจะเป็นเจมส์บอนด์คนใหม่อะไรเงี้ยเออนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกเลยว่าแบบบางทีแค่ตัดสินข้างนอกอย่างเดียวตัดสินแต่ภายนอกเนี่ยมันไม่พอนะ เราต้องให้โอกาสใครก็ตามที่ได้โอกาสมาแสดงความสามารถนะครับ และ Daniel Craig ก็คือหนึ่งในคนที่ทำได้สำเร็จนะครับ สามารถลบข้อครหาจากการดูถูกเหยียดหยาม หรือว่าการที่มาวิจารณ์ว่าเขาไม่เหมาะกับบทบาท สุดท้ายก็สามารถทำให้ทุกคนเชื่อได้ว่าเขาคือเจมส์บอนด์ที่เป็นเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด จริงๆนะครับ